แล้วก็แน่นอนวันนี้นะครับประชุมครม.ก็จะมีการนำตัวคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสไลด์เดิมนี่แหละแต่ว่ามาย้ำกันอีกทีเพราะว่าถ้าสมมติวันนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้โทษที วันนี้เนี่ยก็จะเคาะงบประมาณสัก 4.4 หมื่นล้านนะครับก็จะสำหรับ กลุ่มคนที่ ไม่ได้ถือบัตรคนจนแล้วเพราะถือบัตรคนจนเนี่ยครม.อนุมัติไปแล้วสำหรับงบประมาณปี 68 ที่วันสุดท้ายนะครับอันนั้นไปแล้วแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในระบบภาษีนะครับ ถ้าอยู่ในระบบภาษีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก11ล้านคนนะครับก่อนนี้ก็จะได้ คนละ 2,400 บาทนะครับแล้วก็กลุ่มคนประชาชนทั่วไปที่ไม่อยู่ระบบภาษีเนี่ยลงทะเบียนให้อีก9ล้านสิทธิ์นะครับก็คนละ 2,000 บาทนะครับนี่ก็ เพิ่มเป็นอะไรที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็รวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณ20ล้านคนก็ใช้งบประมาณสัก 44,000 นะครับก็จะเป็นงบ สำหรับปี 69 นี่แหละแล้วก็ใช้ได้ก็คือวันละ200นะครับไม่เกิน200บาทต่อคนนะครับ7ตุลาวันนี้เข้าครม. 15 ตุลาจะเปิดลงทะเบียนสำหรับร้านค้านะครับก็จะมีร้านค้าบางส่วนที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในระบบนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่15เห็นว่าครั้งนี้เขาจะเปิดให้กับนิติบุคคลด้วยก่อนหน้านี้เมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ได้นะครับจะเป็นร้านเล็กๆทั่วไปเท่านั้นแต่ว่ารอบนี้เนี่ยสามารถให้กับนิติบุคคลแต่ว่าเป็นนิติบุคคลขนาดเล็กถ้าเป็นเชนใหญ่อย่างเซเว่นหรือว่าพวกร้านสะดวกซื้อที่มีเชนเยอะๆเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับอันนี้จะเข้าโครงการไม่ได้แต่ว่าก็จะเป็นพวกนั้นก็ได้ทางอ้อมหลังจากที่สามารถประหยัดเงินในการใช้จ่ายไปแล้วก็เอาไปซื้อใน พวกสะดวกซื้อได้เหมือนกันนะครับสำหรับเงินที่เหลือ ถ้าประชาชนทั่วไปก็จะลงทะเบียน 20-26 ตุลานะครับใครที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งไว้แล้วเนี่ยก็อาจจะแค่ยืนยันตัวตนในเป๋าตังค์นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่เคยลงทะเบียนเนี่ยก็อาจจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับนี่ก็ได้ใช้แน่ๆวันที่ 29 ตุลาอันนี้ค่อนข้าง confirm นะครับแล้วก็จะใช้ได้ถึง 31 ธันวาก็เวลา 2 เดือนนิดๆนะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นนะครับก็ลุ้น เห็นว่าน่าจะมีการกระตุ้นได้ประมาณสัก 0.4% สำหรับ GDP ในไตรมาสที่ 4 นะครับเพราะว่ารวม 44,000 เนี่ยถ้ารวมกับที่ประชาชนต้องใช้ด้วยอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็จะเป็นสัก 80,000 กว่าเกือบ 90,000 ล้านแล้วก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่ไม่ได้เล็กมากนะครับก็แค่ลุ้นว่า หลังจากที่เราเซฟไปเนี่ยเราจะเอาเงินที่เราจะต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยกลับมาใช้เพิ่มหรือเปล่านะครับก็รอลุ้นกันเรื่องนี้นะครับว่าถ้าหมุนได้เพิ่มขึ้นก็จะช่วยเศรษฐกิจได้มากกว่านะครับนี่ก็ถือว่าเป็น โครงการที่ชัดเจนละว่าเดี๋ยววันนี้เข้าครม.ก็น่าจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นแล้วก็อย่างที่เรียนว่าวันนี้นะครับช่วงบ่ายก็เห็นว่าหลังจากประชุมครม.อนุมัติเรื่องนี้แล้วก็จะมีเป็นที่จะแถลงนะครับเป็น ตั้งโต๊ะแถลงใหญ่เลยสำหรับโครงการนี้นะครับช่วงบ่าย แล้วเราก็มาดูเรื่องของเงินเฟ้อของไทยนะครับ เมื่อวานประกาศออกมานะครับ ที่เมื่อกี้เกริ่นไปสักครู่ละก็สำหรับเดือน 9 เนี่ยเงินเฟ้อทั่วไปก็ลบ 0.72% นะครับ ถ้าเป็นเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยตัว core เนี่ยก็อยู่บวก 0.65 นะครับ แต่ถ้า 9 เดือนเนี่ยก็ตัว เงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยลบ 0.01 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ติดลบอะไร แล้วก็ถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ยก็จะบวก 0.9% นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ถือว่าภาพรวมๆเนี่ยก็ ติดลบกัน ตามคาดนี่แหละนะครับ ก็ ปีนี้เนี่ยดูเศรษฐกิจก็ยังชะลอตัวอยู่นะครับ ยังไม่ได้โตเท่าไหร่ ก็จะมีเรื่องของตัวพลังงานด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัว core เนี่ยจะเห็นว่ามันบวกได้นิดนึง แต่ถ้ารวมพลังงานเข้าไปมันก็เป็นติดลบ พลังงานนี่ลบไปเยอะนะครับ 4.5% สำหรับเดือน 9 แล้วก็ถ้า 9 เดือนเนี่ยลบถึง 3.7% เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหลักที่ทำให้เงินเฟ้อของเราติดลบนะครับ ภาพนี้ก็จะชัดมากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าแท่ง สีเทาๆเนี่ยก็อยู่เป็นด้านล่างนะครับ ลบไปค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็สีเขียวก็เป็นเรื่องอาหาร อาหารก็เป็นติดลบเหมือนกันนะครับ ก็เป็น 2 ตัวที่ ยังเป็นติดลบอยู่นะครับ พลังงานจะเห็นว่าติดลบน้อยลงเรื่อยๆละ จากประมาณสักกรกฎาเนี่ยติดลบเยอะสุด แล้วก็ลดลงเรื่อยๆนั้นภาพรวมก็ยังไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ยังเป็นไปตามที่มองกันว่าตัว core เนี่ยก็จะบวกประมาณสัก 0-1% นี่แหละก็เป็นไปตาม คาดการณ์นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยน แต่ว่าพาณิชย์เนี่ยหลังจากที่เห็นตัว เงินเฟ้อนะครับ ก็มีการประกาศออกมาว่าจากเดิมที่เขามองเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ที่ 0 ถึง 1% เนี่ยค่าเฉลี่ยกลางก็อยู่สัก 0.5% หลังจากที่เห็นตัวเลข 9 เดือนแล้วเนี่ยก็ทำให้ปรับประมาณการเงินเฟ้อของทางกระทรวงพาณิชย์เองนะครับ ลดเหลือค่ากลางมาอยู่ที่ 0% นะครับจาก 0.5 ก็ไม่ได้ปรับเยอะละแต่ว่าถือว่า ก็มีมุมมองที่แย่ลงนะครับ ก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็ น่าจะมาจากตัว ภาพรวมๆของเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ได้รวมตัวคนละครึ่งอะไรเข้าไปแล้วหรือยังนะครับเพียงแต่ว่าโดยภาพของเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็น่าจะสะท้อนให้พาณิชย์เขาดูว่า ภาพรวมของเงินเฟ้อปีนี้น่าจะดูไม่ค่อยดีนะครับ ก็ปรับเป้าเหลือ 0% นะครับ นี่ก็เป็น Official สำหรับทางพาณิชย์ออกมาเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกัน ในเชิงของมุมมองเรื่องของเงินเฟ้อของไทย แล้วก็บ่ายนี้นะครับฝาก ไว้ด้วยนะครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับน้องไบร์ทก็จะมีตัว Global Talk นะครับว่ามาดูของตลาดทั่วโลกกัน เพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ตลาดหุ้นทั่วโลกก็เป็น new high กันแทบทุกตลาดเลยนะครับ ก็ดูว่า จะ indicator ต่างๆเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็จุดปรับตัวมันใกล้หรือยังนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น คีย์หลักสำหรับรายการวันนี้บ่ายโมงตรงนะครับใครที่ลงทุนต่างประเทศอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ่ายโมงในช่องทางโซเชียลของเรานะครับ